สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับผมเกียร์ Grow to Genius นะครับ วันนี้อยากให้ตัวละครเนี่ยเต้นได้นะครับ มาลองทำกัน กด Create นะครับ แล้วก็จากครั้งที่แล้วน้องๆทุกคนนะครับ คุณครูผู้ปกครองน่าจะจำได้ว่าด้านซ้ายมือเราเนี่ยเป็นเมนูบล็อกนะครับ ตรงกลางเป็นพื้นที่สำหรับเขียนโปรแกรม ด้านขวาจะเป็น stage นะครับ หรือเป็นเวทีที่ตัวละครเนี่ยแสดงตามโปรแกรมที่เขียน ข้างล่างเนี่ยจะเป็นพื้นที่ในการเพิ่มตัวละครนะครับ แล้วก็ด้านขวาสุดตรงเนี้ยจะเป็นการเพิ่มฉากหลัง เดี๋ยวผมจะลองอให้ดูนะครับ เพราะว่าวันนี้จะมีการเพิ่มฉากหลังด้วย เริ่มต้นโจทย์วันนี้คืออยากให้มีตัวละครเต้นได้ เพราะฉะนั้นการที่จะให้ตัวละครเต้นได้มาเอาตัวละครก่อนเลย ตัวละครนะครับผมตัวนี้จะมีในส่วนที่เขียนว่า dance นะครับ จะเป็นตัวละครสำหรับการเต้น ตัวละครที่ใช้ในการเต้นเนี่ยจะมีท่าค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นผมลองเลือกสักตัวหนึ่ง ผมเลือกตัวนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้มีตัวละครสองตัวละ จะมีนักเต้นแล้วก็แมวนะครับ ตอนนี้เราไม่ได้ใช้แมว เรากดลบแมวไปก่อนได้โดยที่กดรูปถังขยะนะครับ กดไปแล้วก็ตัวละครตัวเนี้ยน้องๆอาจจะเห็นว่าเขาตัวใหญ่ เราสามารถลดขนาดเขาได้ตรงนี้นะครับ เราก็มาเอาสักเจ็ดสิบกำลังดีนะครับ ก็จะเป็นขนาด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดิมที่เขาเขามาเต็มๆนะครับ สิ่งที่จะเป็นการเต้นคือการเปลี่ยนท่า ท่าทางอยู่ตรงนี้ครับ costume นะครับ costume ของตัวละครที่ผมบอกตัวเนี้ยจะมีท่าเต้นค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นท่าทางตรงเนี้ยเขาจะมีค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาปรับปรับเลือกเอาตามชอบนะครับ แต่ว่าท่าแรกที่ผมอยากให้อยู่เนี่ยคือท่านี้ เพราะฉะนั้นผมกดตัวนี้ก่อน แล้วก็ค่อยมาเขียนโค้ดเขานะครับ การเปลี่ยนท่าเป็นการมองเห็น เพราะฉะนั้นมันอยู่ใน Looks นะครับ แล้วก็ในการเปลี่ยนท่าเนี่ยจะมีสองอันก็คือ next costume กับ switch costume to ตึ๊บตึ๊บตึ๊บนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นท่าทางที่เราดูใน costume เมื่อกี้เนี่ยเขาจะมีค่อนข้างหลายท่านะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมอยากได้แค่ว่าเปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมเอา next costume ก็พอ หลังจากเลือก next costume แล้วนะครับ ผมจะเลือกให้เขารอรอแป๊บหนึ่งก่อนจะเปลี่ยนท่าถัดไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลือก wait นะครับ จะ wait สัก ศูนย์จุดสี่ วิ ศูนย์จุดห้า วิก็ได้แล้วแต่ต้องการนะครับ ผมผมมา ศูนย์จุดสี่ วินะครับ แล้วก็พอเปลี่ยนท่าแล้วรอแป๊บหนึ่งผมอยากให้เขาเหมือนขยับนิดหน่อยจะได้รู้ว่าเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนท่าแล้วนะ ก็อาจจะ move เล็กน้อยนะครับผมเพราะว่าไม่ได้อยากให้เยอะมากแค่อยากรู้เฉยๆว่าเขาเปลี่ยนท่าแล้วนะครับ ที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือ การให้เขาวนซ้ำไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้วนซ้ำไปเรื่อยๆท่ามันก็จะอยู่ท่าเดิมท่านี้นะครับ วนซ้ำไปเรื่อยๆ ก็จะมี forever นะครับ กับ repeat repeat เนี่ยครั้งที่เราเราใช้ เรากำหนดได้ว่าจะเอาแค่เท่าไหร่ ผมอยากให้ไปเรื่อยๆแบบไม่ต้องหยุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น repeat อันนี้อาจจะยังไม่ได้ใช้ เราจะใช้ forever แทนก็คือวนไปไม่ได้หยุดนะครับ จนกว่าเราจะหยุดโปรแกรมนะครับปึ๊บ อ่า ตอนนี้ก็จะได้เป็นอย่างนี้ครับ เปลี่ยนท่านะครับ รอ ศูนย์จุดสี่ วิ แล้วก็เดิน สอง step แล้วก็วนกลับมาเปลี่ยนท่ารอเดินปุ๊บ เปลี่ยนท่ารอเดิน เป็นประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะครับ forever และสุดท้ายนะครับ การเขียนโปรแกรมควรจะมี อีเวนต์ตัวหนึ่งซึ่งเป็นอีเวนต์เมื่อคลิกธงเขียวปุ๊บโปรแกรมจะเริ่มนะครับ แค่นี้โปรแกรมการเต้นของเราก็จะเสร็จละ ลองกดดูครับ แต่มันเสร็จแค่การเต้น ผมว่ายังรู้สึกมันมันไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้มีฉากหลังนิดนึง มากดเพิ่มฉากหลังตรง stage นี้ได้นะครับ กดปุ๊บ ฉากในการเต้นสามารถเลือกได้นะครับ ก็จะมีหลายอย่างจะมี music อ่าเราลองมาดูตรงนี้นะครับ โอ้ ดูตื่นตาตื่นใจขึ้นละ ถ้าเกิดสมมุติเรากด run ไป เต้นแล้วมีฉากแล้ว เสียงมันเงียบไปใช่ไหมครับ ตรงเนี้ยเราอยากได้เพลงนิดๆหน่อยๆเข้ามาเล่น ก็มาลองดู sound ผมจะลาก sound เข้ามาใส่ในนี้เลยดีไหมครับ ถ้าลากมาอย่างนี้ลองดูผลนะครับ เห็นไหมครับ ตัวละครนิ่ง เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงเนี้ย อ่ะผมขอหยุดก่อน เขาจะเล่นเพลงไปเรื่อยๆก่อนจนจบเพลงปุ๊บ แล้วค่อยเปลี่ยนท่า แล้วค่อยรอ เพราะฉะนั้นเสียงดนตรีใส่ในเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ผมขอเอาดนตรีออกมาก่อน สิ่งที่เราอยากได้ก็คือให้ดนตรีเล่นไปนะครับ แล้วให้ตัวละครเต้นไปด้วย เพราะฉะนั้นควรจะแยกโปรแกรมออกมานะครับ แยกยังไง แยกง่ายๆครับ ก็คือเอาดนตรีเนี้ยไว้ตรงเนี้ย แล้วก็เอาเมื่อคลิกธงสีเขียวขึ้นมาอีกอันหนึ่ง เพราะฉะนั้นตามนี้นะครับจะเป็นเมื่อคลิกธงสีเขียวปุ๊บ เพลงก็จะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะหยุด กับอีกอันหนึ่งก็คือ เมื่อคลิกธงสีเขียวปุ๊บ ก็จะวนเต้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมลองกดให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไง อ่ะเพลงก็จะเล่น ตัวละครก็จะเต้นตามนี้ไปนะครับ เอาละครับ เท่านี้เราก็ได้โปรแกรมในการให้ตัวละครเต้นอย่างง่ายๆได้แล้วนะครับ ครั้งหน้าจะมีโปรแกรมอะไรสนุกๆ ลองมารอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ